สวัสดีครับนนท์พูดไปเล่นไปครับผมวันนี้ก็วันหยุดสบายๆครับวันที่สามสิบครับผมก็ไปเที่ยวไหนไม่ไกลครับสถานการณ์โควิดครับผมก็พาทุกคนไปกินส้มตำแล้วกันครับผมร้านเด็ดร้านนี่ในบางแสนครับผมชื่อร้านส้มตำป้านางครับผมก็เด็ดแค่ไหนก็นี่ครับปลาร้าครับผมเด็ดสุดครับผมหอมเตะจมูกปั๊บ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 เลยครับผมบอกเลยนะครับ คนมากินเยอะครับร้านนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ไหนก็ไปกันเลย ครับผมเราก็มาถึงแล้วครับผมส้มตำป้านางครับผมตั้งอยู่ที่ถนนเนตรดีซอยห้าครับผมหรือตลาดนัดหาดวอนนภาครับผมเข้ามาประมาณสักแปดร้อยเมตรอยู่ขวามือฝั่งนี้แล้วเราเข้ามาทางในซอยนะครับผมร้านจะอยู่ขวามือโอเคก็เข้าไปในร้านเลย นี่ครับป้านางครับนี่ตัวจริงเสียงจริงครับผม นี่ตำข้าวโพดนะครับ ครับผมก็อาหารออกครบเรียบร้อยแล้วครับผมก็กับสถานการณ์โควิดนะครับผมเราจะไปไหนไม่ไกลครับหาอะไรกินใกล้ๆแถวบางแสนครับผมสำหรับร้านป้านางนะครับผมหยุดทุกวันอังคารแต่ช่วงปีใหม่นี้ยังเปิดอยู่นะครับผมใครที่มาเที่ยวบางแสนนะครับผมก็แนะนำให้มากินได้นะครับผมป้านางยังเปิดอยู่ใครที่สายส้มตำนะครับผมเล่นน้ำทะเลเหนื่อยๆก็สามารถแวะมากินได้ครับร้านป้านาง ครับวันนี้เราก็มากินนะครับสั่งสี่เมนูนะครับผมมี ตำโคราชตำข้าวโพดแล้วก็ปีกไก่ ก็ต้มแซ่บ สำหรับปลาร้าร้านนี้ครับบอกเลยครับเด็ดอย่างนี้เลย ต้องมาลองครับ ส่วนปีกไก่ครับผม มาแล้วยี่สิบบาท ไม่ใช่ไม่ใช่ปีกละนะไม้ละยี่สิบบาท ปีกไก่เด็ดครับ ครับครับ ครับก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับวันนี้ร้านส้มตำป้านางนะครับผมใครที่ชอบใส่แซ่บใส่นัวนะครับผมใครที่มาเที่ยวบางแสนก็แวะมากินกันได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนนท์พูดไปเล่นไปด้วยครับสำหรับวันนี้นนท์พูดไปเล่นไปก็สวัสดีครับ